กัมพูชากับเกมเสี่ยงตาย จากอ้อมอกมังกรสู่เงื้อมมืออินทรี ถ้าเปรียบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเป็นละครเวที กัมพูชากำลังเล่นบทพระรองที่พยายามฉีกบทตัวเองออกจากบทเดิมที่เคยอยู่ใต้ร่มเงามังกรจีน มุ่งเดินเข้าหาอินทรีอเมริกา พร้อมกับยิ้มหวานและกระซิบเบาๆว่า ช่วยดูแลหน่อยนะ นี่ไม่ใช่การเปลี่ยนค่ายธรรมดา แต่คือการหันหลังให้ผู้มีพระคุณที่เคยประเคนเงิน ทุน สร้าง และโครงสร้างพื้นฐานให้แบบล้นมือมาหลายสิบปี แล้วหันไปโอบรับผู้มาใหม่ ที่ภาพลักษณ์ดูเหมือนนักบุญ ใจกว้าง ใส่สูทผูกเน็กไท มาพร้อมสโลแกนสวยๆว่า เราช่วยคุณเพราะเราอยากเห็นคุณโต แต่ในโลกแห่งความจริง ไม่มีนักบุญที่ไหนลงทุนฟรี จีน จากผู้เลี้ยงเสือสู่เหยื่อที่ถูกข่วน คำเปรียบเปรยที่สะเทือนใจที่สุดในประเด็นนี้ คือการบอกว่าจีนเหมือนคนเลี้ยงเสือ ที่ป้อนเนื้อ ป้อนน้ำ เลี้ยงดูอย่างดีแต่วันหนึ่งเสือกลับหันมาแว้งกัดเจ้าของ นักลงทุนจีนกว่า 60%ของกัมพูชามาจากแดนมังกร เงินทุนโครงการใหญ่ ถนน ท่าเรือ เขตเศรษฐกิจพิเศษ ล้วนประทับตรา Made in China แลกกับสิทธิการใช้พื้นที่และผลประโยชน์ระยะยาว ซึ่งในสายตาจีนก็ถือว่าแฟร์ จีนไม่ได้มาสร้างงานวัด แต่คาดหวังผลตอบแทน แต่เมื่อเงื่อนไขที่จีนเสนอถูกมองว่ายึดครองมากไป กัมพูชาก็เริ่มตีตัวออกห่าง จีนเองก็ไม่ใช่เพราะพระ เห็นสัญญาณขาดทุนก็พร้อมถอนตัว bye bye เช่นกัน อเมริกา อินทรีสวมรอยนักบุญ ฝั่งสหรัฐอเมริกากลับถูกนำเสนอราวกับนักบุญที่ใจป้ำกว่า ให้ง่ายกว่า และยังเป็นตลาดส่งออกใหญ่ที่ช่วยพยุงเศรษฐกิจกัมพูชาได้ทันตาเห็น โดยเฉพาะภาคสิ่งทอและเกษตรที่พึ่งพาส่งออกไปอเมริกามากถึง 19% อเมริกาทุ่มเงินช่วยเหลือด้านสาธารณสุข จับมือเป็นพันธมิตรทางเศรษฐกิจ และที่สำคัญมีภาพลักษณ์ว่าแฟร์กว่าจีน แต่ก็ต้องพูดตรงๆว่าในโลกนี้ไม่มีของฟรี ทุกดอลลาร์ที่สหรัฐให้มาก็มีผลประโยชน์ผูกไว้เหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันถูกห่อด้วยกระดาษสีทองและโบสวยๆเท่านั้น ศึกพ่อลูกในทำเนียบนโรดม เบื้องหลังการหันเหทิศทางนี้ยังมีดราม่าภายในครอบครัวผู้นำ ฮุนเซน พ่อผู้นำรุ่นเก่า เคยเดินเกมสุดโต่ง เลือกข้างชัดเจน พึ่งจีนเต็มตัว ฮุนมันเน็ต ลูกชายผู้นำรุ่นใหม่มองว่า ถ้าคิดแบบพ่อประเทศจะโตไม่ได้ ต้องรักษาสมดุลระหว่างมหาอำนาจ ไม่เอนไปฝั่งใด แต่ปัญหาคือ พ่อยังมีอำนาจมากกว่า ลูกจึงต้องค่อยๆเบรก ค่อยๆ ปรับเกม กระทั่งมาถึงจุดนี้ที่กัมพูชาหันหน้าให้อเมริกา หันหลังให้จีนแบบเปิดเผยมากขึ้น ความเสี่ยงที่รออยู่ การเลือกข้างอเมริกาในยุคนี้ไม่ใช่เรื่องการค้า แต่มันพ่วงไปถึงการทหารด้วย ถ้าอเมริกาได้สิทธิ์ใช้ฐานทัพเรือเรียม ที่จีนเคยลงทุนสร้าง หรือมีการนำเรือพิฆาต เรือบรรทุกเครื่องบินเข้ามาประจันการ รวมถึงการติดตั้งอาวุธเทคโนโลยีสูง ผลลัพธ์คือ กัมพูชาจะถูกมองว่ากลายเป็นฐานหน้าด่านของสหรัฐในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งจีนไม่มีทางนั่งดูเฉยๆแน่นอน จีนมองว่าเกมนี้อันตราย ฝั่งชาวเน็ตจีนและนักวิเคราะห์ในปักกิ่งพูดตรงๆว่า กัมพูชากำลังเล่นเกมเสี่ยงตาย หักหลังจีนทำลายหม้อข้าวตัวเอง เลือกประจบสหรัฐ ซึ่งในมุมจีนคือการเข้ารังสลัด และสุดท้ายอาจได้เจ็บตัวเองถ้าเกมนี้ล้มเหลว จีนเองก็เอ่ยถึงความจริงว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมา จีนไม่เคยแทรกแซงในความขัดแย้งในอาเซียน แต่กัมพูชากลับเรียกร้องให้เลือกข้าง และส่งอาวุธเพื่อใช้ในความขัดแย้งกับไทย ซึ่งจีนปฏิเสธทันที บทสรุป เดิมพันที่ไม่รู้จะชนะหรือแพ้ ตอนนี้กัมพูชากำลังเดินอยู่บนเส้นเชือกที่ขึงระหว่างมังกรกับอินทรีข้างล่างคือเหวลึกที่มีทั้งเศรษฐกิจ การทหารและการทูตรออยู่ ถ้าก้าวพลาดเพียงครั้งเดียวอาจเสียทั้งพันธมิตรเดิมและอนาคตข้างหน้า คำถามใหญ่คือ กัมพูชาจะสามารถเล่นเกมสองขาแบบที่ลูกชายผู้นำฝันไว้ได้หรือไม่ หรือสุดท้ายจะกลายเป็นเพียงหมากตัวหนึ่งในกระดานของมหาอำนาจที่เมื่อหมดประโยชน์ ก็ถูกเขี่ยทิ้งอย่างไร้เยื่อใย เขียนโดยเฮียเหลา นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ เฮียเหลา เสิร์ฟทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ